เฮ้ยให้เกียรติค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์หน่อยนะโอ้โหมีปูดข่าวบอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับฉุนจัดเลยที่เวสต์แฮมยื่นข้อเสนอหยามเกียรตินะครับยื่นมาขอแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์แค่นั้นโอ้โหมันต่ำเกินไปนะเว้ยโอ้โห อันนี้เป็นสื่อท้องถิ่นอย่าง Correct and H นะครับบอกเลยว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของแมนยูครับไม่พอใจเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กล้าดียื่นข้อเสนอแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ขอซื้อเขาไปร่วมทีมนะครับ เซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษอย่างแม็กไกวร์เป็นนักเตะกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในอังกฤษนะหลังย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวราคา แปดสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าก็ตามครับดูเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากแล้วก็แมนยูเนี่ยก็พร้อมขายเขาหากได้ข้อเสนออย่างต่ำ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ เวสต์แฮมสนใจอยากได้แม็กไกวร์ไปเสริมแนวรับและยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่โดนแมนยูบอกปัดไปเป็นที่เรียบร้อย แหล่งข่าวในคาริงตันบอกว่าไม่ใช่แค่แมนยูที่คิดว่าข้อเสนอของเวสต์แฮมมันต่ำเกินไปตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เองก็มองว่านักเตะคนอื่นที่ย้ายทีมด้วยค่าตัวที่มากกว่าเขาเยอะเนี่ยแถมมีประสบการณ์แล้วก็ชื่อเสียงไม่ถึงครึ่งของเขาด้วยซ้ำเขารู้ดีว่าแมนยูต้องการขายและบางทีอาจจะแกล้งตั้งราคาของเขาเอาไว้ถึงอย่างนั้นครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็คิดว่าเขามีค่าตัวมากกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครบางคนอย่างเดวิดมอยส์ที่ต้องการเซนเตอร์อย่างเร่งด่วนและรู้ดีว่ากำลังเจอบททดสอบในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทีนี้เราต้องบอกว่าแม็กไกวร์ในวัย สามสิบ ปีเหลือสัญญากับแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งหากเขาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก สอง ปีเนี่ยก็จะได้รับค่าเหนื่อยเกือบๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ไปเลยนะโอ้โหแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของเขานะยื่นมาแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์มันต่ำเกินไปนะให้เกียรติหน่อยนะครับระดับแม็กไกวร์ที่ย้ายมาเนี่ยโอ้โหแปดสิบ ล้านปอนด์นะกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในอังกฤษนะครับจะบอกให้